สวัสดีครับมาพบกับช่วงนะครับตี๋ถามสันตอบนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเป็นคำถามยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่รถแล้วนะครับ มีหินน่ะ กระเด็นมาโดนกระจกหน้ารถ แล้วมีรอยร้าวรอยแตกนะครับ เราสามารถเคลมประกันได้ไหมแล้วแจ้งเคลมอย่างไรนะครับ วันนี้มีกูรูท่านเดิมนะครับ คุณสันโค้ชสันนะครับ จะมาให้คำตอบในคำถามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณสันกันเลยครับ
ทีครับเพื่อนๆหลายคนเวลาขับรถบนถนนใหญ่ไปต่างจังหวัดขับทางยาวๆหรือ ขับตามรถบรรทุก บางทีหินเนี่ย กระเด็นโดนกระจกหน้ารถเรา แจ้งเคลมยังไงเคลมได้ไหมถามคำตอบเนี้ยคือเคลมได้ แต่ ถ้าเพื่อนๆแจ้งเคลมผิดวิธีพูดผิด อาจเสียค่า excess 1,000 บาท เพราะ หลายๆบริษัทเวลาไปพูดประโยคนี้ เขาจะซักเพิ่มเติมมาเลยแล้วเราตอบไม่ได้โดน excess 1,000 บาท นะครับเท่าที่ผมเจอมา เวลา หินโดนกระจกหน้ารถเนี่ยเวลาเราแจ้งเคลมแค่แจ้งไปว่าขับรถบนถนนอาจจะไปนี่และหินมันกระเด็นใส่จบครับแค่นี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะเพราะ บางคนลูก เพื่อนๆบางคนเนี่ย อาจไม่รู้เพราะ คนที่เราแจ้งไปโทรแจ้งเคลมเข้าบริษัทนะครับเจ้าหน้าที่รับสายจะซักเราแบบเยอะมาก หินโดนกระจก หินจากไหนบางทีเรา ไปพูดว่าหินจากรถคันหน้า หินจากรถคันข้าง ประโยคแบบนี้ไม่ควรพูดเพราะพอเราไปอ้างรถคันหน้าอ้างรถคันข้าง ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถแจ้งทะเบียนเขาได้หมายถึง คู่กรณีไม่มี การไม่มีคู่กรณีคือเสีย excess 1,000 บาท วิธีการแจ้งคือไปแจ้งก็อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคือพูดไปเลยว่าหินจากหินกระเด็นใส่กระจกหน้ารถแค่นั้นครับจบ อันนี้จบนะครับและก็เคลมได้เรียกพนักงานเคลมมาออกใบเคลมปกติและสิ่งหนึ่งที่ผมให้ ประสบการณ์ในเป็นเขาเรียกนะให้ได้รู้คือการเคลมกระจกหน้ารถ สิ่งหนึ่งที่เจอแน่นอนคือ ถ้าโชคดีสำหรับเราเวลาเขาเปลี่ยนยางขอบกระจกอาจ ใครลูกพี่เพื่อนเพื่อนคนไหนอาจแจ็คพอต ประกอบยางมาไม่ดีซีลไม่ดีเวลาใช้ไปอาจรั่ว วิธีการถ้าหินกระจกกระเด็นโดนหน้ารถเนี่ย ผมพิสูจน์มาแล้วถ้าเป็นรอยเล็กๆอย่างผมจะไม่แจ้งเคลมผมจะไปซ่อมโดยมีร้านซ่อมที่เป็นเขาเรียกกาวของอเมริกาเขายิงอินฟราเรด เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาซ่อมมีราคาเนี่ย700ถึง 1,500 ซ่อมออกมาเสร็จเนียนมองไม่เห็นเลยนะครับเอาไว้เป็นประโยชน์สำหรับใครที่โดนหินกระจก ดีดโดนกระจกเล็กๆน้อยๆผมว่าแก้ด้วยวิธีนี้ดีกว่าการเปลี่ยนกระจกทั้งหมด ซีลมันมาจากโรงงานมันดีกว่าซีลของที่เราเปลี่ยนนะครับ โอเคหวังว่าคงเป็นประโยชน์ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆรู้ไว้ได้เปรียบนะครับจากสันประกันภัยขอบคุณครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับคำตอบนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ อย่างมากนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะขับรถแล้วโดนหินมาโดนกระจกนะครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับโอเคนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือคำถามใดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกันรถนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้จากกูรูของเรานะครับ คุณสันโค้ชสันของเรานะครับ โอเค หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย